สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชมคีย์บอร์ด Synthesizer นะครับ จากค่าย KORG เป็นรุ่น PS-60 นี่ ก็ตัวนี้สภาพคีย์นี่อาจจะมีเหลืองบ้างนะครับ แต่ก็ใช้งานได้ดีนะครับเนาะผมกดอะไรติดหมดนะครับ กดดังทุกคีย์ ให้ดูหน้าจอนะครับ นะครับเนาะ contrast ก็ปรับได้ปกตินะครับ contrast หน้าจอ นี่นะครับ ตัวเครื่อง body เขายังสวยนะครับ body ไม่แตก มีรอยบ้างนิดหน่อยนะครับ หม้อแปลงจะเป็นหม้อแปลงแท้นะครับ มากับตัวเครื่องเป็นของ KORG เลย ก็เครื่องนี้นี่มีคู่มือมาพร้อมนะครับ เป็นคู่มือ มากับเครื่องก็จะมีเท่าที่เปิดดูก็จะมีทั้งภาษาอังกฤษ ครับภาษาอังกฤษมีมันจะมีฝรั่งเศสด้วยนะครับ แล้วรู้สึกว่าจะมีเป็นภาษาญี่ปุ่นข้างหลัง นะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็น ข้อความจาก เจ้าของเครื่องนะครับ พอดีผมยังไม่ได้ใช้ Translate ยังไม่ได้ใช้ Google Translate ดู ครับ เป็นเครื่องมาจากญี่ปุ่นนะครับเนาะ แล้วก็มีตัวนี้มาให้นะครับ Sustain ครับของ KORG เลยนะครับ มากับตัวเครื่องนะครับ ให้ไปด้วย ขออภัยครับปลั๊กหลวม โอเค นะครับ เดี๋ยวทดลองคีย์ให้ดูนะครับ นะครับ รุ่นนี้ใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้งานไม่ยาก แล้วก็ส่วนตัวที่ผมชอบคือมีตัวนี้ครับ มี EQ ปรับได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับ บางทีเนี่ยเราไปเจอ แอมป์นะครับ หรือไปเจอเครื่องเสียงที่อาจจะแบบไม่คุ้นกับเรานะครับ เราปรับตรงนี้ได้เลย ถือว่าช่วยได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ